สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ อันโตนิโอ คอนเต้ไม่ปิดโอกาสรับคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงกลางซีซั่น หากโอเล กุนนาร์โซลชาถูกไล่ออก และมีข้อเสนอจากผีแดงยื่นเข้ามา จากเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านลิเวอร์พูล 0-5 โซลชาถูกคาดว่าจะโดนไล่ออกในฤดูกาลนี้ ไม่ช้าก็เร็ว และคาดการณ์ว่าบอร์ดบริหารของสโมสรกำลังปฏิบัติการติดต่อโค้ชคนใหม่ ก่อนทำการปลดอย่างเป็นทางการ The Guardian สื่ออังกฤษรายงานว่าคอนเต้อยู่ในรายชื่อลำดับต้นๆที่บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณา และพร้อมติดต่อทาบทามมาคุมทัพแทนที่โซลชา หลังจากเคยมีประสบการณ์ที่ดีในพรีเมียร์ลีกพาเชลซีครองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2016-2017 และแชมป์ FA คัพฤดูกาล 2017-2018 ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียน ก่อนหน้านี้เคยเปิดเผยว่าคอนเต้ไม่สนใจรับงานคุมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะไม่ชื่นชอบการรับงานในช่วงกลางฤดูกาล แต่ในกรณีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความแตกต่างออกไป หากได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ ก็พร้อมรับความท้าทายที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ก่อนหน้านี้คอนเต้ได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอล แต่ปฏิเสธข้อเสนอจาก2ทีมกรุงลอนดอน เช่นเดียวกับนิวคาสเซิลที่ขุมกำลังเป็นรองบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ โอเล กุนนาร์โซลชาเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะออกจากงานคนต่อไปหลังจากเกมอัปยศที่แพ้ลิเวอร์พูล 0-5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานในพรีเมียร์ลีกสะดุดต่อเนื่องมาหลายเกมแล้ว และการแพ้ต่อลิเวอร์พูล 0-5 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดถือเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับได้สำหรับแฟนบอลดังนั้นโซชาจึงมีแนวโน้มสูงที่จะโดนไล่ออก เบทแฟร์หนึ่งในร้านรับพนันที่มีความเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง เปิดราคาผู้จัดการทีมที่จะตกงานคนต่อไป เต็งหนึ่งคือโซชาราคาอยู่ที่ 1-5 แทง 5 จ่ายเพียง 1 ไม่รวมทุน ทิ้งห่างเต็ง 2 กระจุยกระจาย คือดานิเอล ฟาเคของทีมบ๊วยนอริชซิตี้ที่ราคาแทง 2 จ่าย 11 ไม่รวมทุน เต็ง 3 คือคลาวดิโอ รานิเอลีที่เพิ่งคุมทีมวัตฟอร์ดมาหมาดๆในราคาแทง 1 จ่าย 10 ไม่รวมทุน เต็ง 4 คือดีนสมิธของแอสตันวิลล่าราคาแทง 1 จ่าย 11 ไม่รวมทุน เต็ง 5 คือนูโน่ เอสปิริโต ซานโตของสเปอร์ ราคาแทง 1 จ่าย 12 ไม่รวมทุน เท่ากันกับมาเซโล บิเอลซาของลีดยูไนเต็ด สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ